ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอา คุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีคุณพี่ด้วย ก็อันนี้เอาดอกให้ดูเฉยๆนะตัวนี้คือมีการจองเอาไว้ตัวนี้ว่าให้ทำแบบนี้ให้ด้วยก็โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้เดี๋ยววันนี้มาพูดเรื่องชวนชมรากทองว่าเกิดจากอะไรนะครับผมว่าชวนชมรากทอง ที่แท้จริงแล้วเกิดจากอะไรผมเองก็ ไม่แน่ใจนะเรื่องรากทองก็ไม่มีประสบการณ์อะไรมากมายหรอกก็เคยมีแค่หนึ่งต้นที่ขายไปแล้วนะครับผมย้ำว่าขายไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งต้นนั้น แต่ว่าก็มีต้นที่สองที่โผล่มา ต้นนี้ก็ โอเครากทอง 100% อันนี้จะยกรากที่สูงหน่อยนะอาจจะไม่ถูกใจใช่ไหมคือ พอดีตากฝนมานานมากเลยกิ่งยอดเน่ากิ่งเน่าตัดทิ้งแล้วก็กลัวรากเน่าด้วยก็ต้องยกขึ้นมาให้ปลอดภัยนะให้พ้นขีดอันตรายก่อนแล้วค่อยจัดการเรื่องการแต่งการปลูกใหม่ก็แล้วกัน แล้วมาดูกันว่ารากทองอ่ะจะเกิดจากอะไรกันเนี่ยอันนี้เกิดจากธรรมชาติ 100% แต่ว่าต้นนี้จะมีรอยเว้าๆอย่างนี้เห็นไหม มีช่วงเว้าๆหน่อยคือไม้ต้นนี้จะขาดการให้น้ำแล้งน้ำในช่วงฤดูแล้งไม้ผมก็จะไม่ได้รดน้ำเลย ก็จะตาย มากเลยนะหลักร้อยนะเป็นร้อยถึง200-300ต้นเลยต่อปีนะเพราะผมไม่มีน้ำรด อันนี้ก็เหมือนกันเป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์แต่ว่าผมก็สงสารเอามาดูแลเอามาประคบประหงม แล้วก็เกิดเป็นรากทองแบบนี้อันนี้แบ่งเส้นโดยตรงนะว่าเป็นเส้นรากทองแน่นอน ก็จะเกิดแบบนี้ อีกต้นนี้ เป็นไม้ที่ อาจจะไม่ค่อยข้างที่สมบูรณ์เช่นกันนะอีกต้นหนึ่งแต่ว่าเขาก็เราดูใกล้ๆนะสีสันเขาในช่วงตรงนี้ก็จะออกเป็นสีเหลืองทองลงมาตรงนี้ก็จะเริ่มเขียวขึ้นไป อันนี้แต่ว่าต้นนี้ อันนี้เปลี่ยนดิน2 ครั้งต้นนี้ผมดู คือ ผมเล็งเอาไว้ในระยะหนึ่งแล้วนะตั้งแต่เปลี่ยนดินครั้งแรกนะต้นนี้ว่า อันนี้ก็ คิดเข้าข้างตัวเองนั่นแหละนะ เพราะว่ารากทองนะคิดเข้าข้างตัวเองว่าเป็นรากทองแต่ก็ยังไม่บอกว่า 100% ต้องดูอีกระยะหนึ่งแต่ว่าเขาก็โอเค ประมาณนี้นะอันนี้ต้นนี้จะมีความสมบูรณ์ ในช่วงที่ถอนเปลี่ยนดิน แล้วก็อีกต้นหนึ่ง มาตรงนี้ก่อนต้นนี้ <coughs> ต้นนี้พร้อมกันกับต้นเมื่อกี้ที่ถ่าย ก็อันนี้จะดูอาจจะ ไม่เท่าไหร่นะอาจจะเปอร์เซ็นต์ในการเกิดรากทองไม่เท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นรอยเส้นสีรากทองตรงนี้เห็นไหมขีดนิดๆเนี่ยตรงนี้แหละ ตรงนี้แล้วส่วนฐานล่างตรงนี้นะ ก็โอเคนะก็มีความสวยงามนะก็ตอนนี้ก็เล็งเอาไว้นานแล้วเหมือนกันนะว่าสีก็ยังคงสภาพนี้อยู่แต่ว่าก็ยังไม่เป็นสีเขียวนะแต่ก็ไม่ถึงเหลือง 100% เหลืองเป็นสีทอง 100% แต่ว่าเราต้องรอดูนะต้องรอดูเรื่อยๆรอดูการเปลี่ยนแปลง แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือไม้ต้นนี้ ตัวนี้เป็นไม้ที่ สมบูรณ์เช่นกัน อันนี้ก็เปลี่ยนดินในระยะหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้เปลี่ยนดินรอบที่สองเช่นกันตัวนี้ก็อันนี้ฝังรากไว้ก่อนนะว่าไม่คิดว่ามากก็ เราดูโอเค ก็คล้ายๆกันกับต้นนี้ใช่ไหม ไม่ทิ้งห่างกันมาก อันนี้คือไม้ที่ดูสมบูรณ์หน่อยนะดูค่อนข้างมีความสมบูรณ์หน่อยแต่ว่าไม้เหล่านี้ ส่วนหนึ่งเป็นไม้ที่รากไม่สมบูรณ์ คือไม้ตัวนี้จะตอนนี้สมบูรณ์แต่ก่อนหน้านี้คือจะกลับกันไหมคำพูดเนี่ย จะเป็นไม้ที่ขาแล้งจะมีการรากเน่านะช่วงนี้จะเน่าตรงนี้จะเน่านะก็จะทำให้เส้นรากมาโผล่ด้านข้างกันหมดทำให้รากออกมาแบบนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นรากทองหรือไม่เป็นว่ารากทองจะเกิดจากธรรมชาติหรือว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศหรือว่าการ ที่ไม้เราโทรมผ่านน้ำ แล้วมาดูไม้ที่สมบูรณ์คือตอนนี้อันนี้เป็นไม้ที่สมบูรณ์อันนี้ถอนขึ้นมาดูแล้วก็ คือแปลกกว่าเพื่อนนะโอเครู้สึกว่าแปลกสวยกว่าเพื่อนอันนี้เปลี่ยนดิน คือตอนแรกก็ฝังแหละแล้วก็ มาลดดินลงนะให้ดูให้โชว์แล้วก็ ให้โดนแดดนะโดนแดดโดนร่มอะไร รอดูว่าต้นนี้จะเป็นขวดทองไหมถ้าพูดรากทองก็ไม่ถูกละตรงนี้อาจจะเป็นรากเนาะส่วนนี้เป็นขวดอ๋อโอเคน่าจะเป็นรากใหญ่รากทอง จะใช่หรือไม่ใช่อันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบกับไม้ที่มันเหมือนกันนะก็เขาก็จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ธรรมชาติที่เราปลูกธรรมชาติธรรมดาธรรมดาแต่ก็ฝังประมาณนี้ ตัวนี้ก็ยกขึ้นมาหน่อย แต่เราก็รอดูก่อนนะรอดูวันข้างหน้าในอีกเดือน2 เดือนว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหนแล้วมาดูไม้ที่ไม่สมบูรณ์อันนี้เป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์อันนี้เป็นไม้ที่ เปลี่ยนดินเมื่อเช้านะคือเจอเมื่อเช้า ไม้ตัวนี้คือไม้ที่ปลูกในลักษณะแบบนี้นะแล้วก็เน่าหัวเน่าแล้วก็ผมจะตัดตรงนี้ นี่คือรอยตัดนะรอยที่ผมตัด แต่แรกผมเอามาชำ พอดีรากออกมาเส้นนี้แล้วก็ตรงนี้นะยินตรงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงจะมีรอยแดดเผาอะไรบ้างไม่รู้นะความเสียหายจากการเน่าในครั้งที่แล้วก็ไม่รู้นะ ผมตัดเนี่ยมีรอยตัดตรงนี้ไหมชัดเจนแล้วก็มาปักชำเขาก็โผล่รากออกมาเส้นนี้เป็นรากเส้นโตแต่เขาก็มีรากด้านข้างอยู่นะเห็นไหมรอยด้านข้างผมตัดทิ้งหมด ว่าเขาก็มีความพิเศษคือตรงนี้จะเป็นรากเส้นใหญ่ออกมาเป็นรากที่โต แต่เราดูนี้ก็ ดูสีเหลืองอยู่ใช่ไหมใช่ แต่เรารอดูการเปลี่ยนแปลงอีกต้นหนึ่งก็ต้นนี้เช่นกัน อันนี้ก็เป็นไม้ที่รากเน่าเหมือนกันนะเน่าแต่ว่าต้นนี้เน่าช่วงขวดนะ ช่วงลำต้น นี่รอยตัด พอตัดอันนี้ผมมาปลูกนะผมไม่ได้ทำรากตะขาบนะคือการทำรากตะขาบเราต้องใช้น้ำยาเร่งรากเข้าช่วยด้วยในการป้ายแผล อันนี้คือตัดแล้วก็ คือไม้ยังไม่เสียบพอดีเน่าก็ ไม่มีความเสียดายนั่นแหละนะเอาตรงๆนะเราก็ตัดแล้วก็เอามาปักชำเลยเสียบไว้ แล้วพอเขาติดแล้วผมมาดูเราถอนมาเอ้าไม้ที่ชำไว้ติดแล้วจะถอนขึ้นมาเปลี่ยนดินแล้วก็เพื่อจะเอาไว้เสียบ นั่นแหละ ก็ดูโอเค ก็ส่วนที่สมบูรณ์คือด้านเขียวขึ้นไปด้านล่างก็อาจจะเป็นที่ส่วนที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ ตรงนี้เป็นรอยตัดนะเห็นไหมเว้าแหว่งแบบประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ดู ถ้าว่าทองก็ไม่ใช่ว่ารากทองแต่ว่า ก็คล้ายคลึงโอกาสที่จะเป็นรากทองได้ไหมในอนาคต แต่เราก็ต้องรอดูว่าในอนาคตเขาจะเป็นรากทองไหมต้นนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะเพราะว่าก็เราต้องรอดูใน ประมาณอย่างน้อยก็ต้อง2 เดือนนั่นแหละนะถึงจะรู้ว่าจะรากทองหรือไม่รากทองเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตถ่ายให้ดูในไม้เหล่านี้ ไม้ลักษณะแบบนี้ก็พอมีนะพอมีในจำนวนหนึ่งเพราะว่าผม ปลูกไม้ จริงๆผมปลูกไม้เยอะมากนะเยอะมากเลย ส่วนมากจะตายแล้งมันหมดเพราะว่าผมไม่มีน้ำรดแล้วก็ ถึงมีเวลา พอมีน้ำหน่อยๆแต่ว่ามันก็เวลาไม่มีหมดไม่มีเวลานะ บอกว่าชัดไหมเพราะผมต้องไปทำงานด้วยก็ บางครั้งก็เหนื่อยเกินไปที่จะมาดูแลไม้เหล่านี้ก็ต้นที่รอดอย่างนี้ตัวเล็กก็รีบมาทำงานรีบมาเสียบ ตัวนี้ก็รากสวยดี เอาไปมาจะเป็นรากทองหมดทั้งบ้านก็ไม่ไหวนะ จะเยอะเกินไปรากทองเนี่ยเป็นไม้ที่มีราคาค่อนข้างที่จะดีหน่อยเพราะว่าจะเป็นไม้ที่หายาก นักสะสมชม ก็แน่นอนครับผมก็ต้องมีความ ฝันใฝ่ว่าเราจะมีรากทองที่บ้านสักต้นหนึ่ง เอาไว้ให้เป็นไม้โตๆสวยเพื่อประดับบุญบารมีนะเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็รากทองเป็นไม้ที่เป็น อาจารย์หลายท่านเป็นนักสะสมรากทองนะบางท่านก็มีเกือบ100 ต้นก็มีนะอันนี้เป็นรากที่เกิดจากธรรมชาติก็ว่าได้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์แต่เราก็รู้กันว่าชวนชมรากทองบางต้นจะเกิดจากความสมบูรณ์ของไม้โดยตรงในลักษณะแบบนี้บางต้นจะเกิดจาก ไม้ที่ไม่สมบูรณ์จากการผ่านร้อนผ่านหนาวหรือว่าโดนแดดเผาโดนอากาศ บรรยากาศที่แล้งแห้ง เหมือนบ้านผมนะบ้านผมแห้งแล้งมากไม้เหล่านี้ผมมีเยอะมากนะแบบนี้นี่ แต่ก่อนเดี๋ยวทิ้งจนเยอะแยะหมดเลยก็บางต้นก็เสียดายนะมาปักชำก็รอดูว่าต่อไปจะเป็นรากทองไหมรากทองเราก็ อาจจะยังสรุปไม่ได้ว่า จะเกิดจาก ความสมบูรณ์ของไม้โดยตรงจากธรรมชาติหรือว่าไม้จะเกิดจาก ความไม่สมบูรณ์ นะประมาณนั้นแหละนะ พูดไปก็งงตัวเองนะเนี่ยรู้สึกงงตัวเองมากเลย ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณมากๆก็ช่วงเมื่อเช้าก็ไม่ได้ขายหรอกนะก็อยู่นะยศนี้5 ต้น5 ต้นก็ ว่า400เท่าไหร่60นะก็รวมส่งทุกอย่างแต่ว่า ถ้าซื้อก็ไม่รู้จะมีปัญญาส่งไหม <laughs> พอดีเหลือเงินแค่ส่งให้ไม้ให้คุณพี่พรุ่งนี้นะ2 กล่องก็ดี ตอนนี้เรื่องงานค่ำพอดีไปทำงานที่ไกลหน่อยแล้วก็กลับมาซื้อกับข้าวกลับมาบ้านก็เหลือเงินแค่300ค่าส่งต้นไม้2 กล่องนั่นแหละ แต่ว่าถ้าซื้อก็มีก็ได้ส่งอยู่หรอกเนาะตอนหลังส่งให้ได้แต่ว่าท่านไหนจะช่วยรับไป ไม้บ้านผมก็มีโอกาสที่จะเป็นรากทองได้เพราะว่าไม้บาง บางรุ่นนะบางรุ่นหมายถึงว่าไม้รุ่นนี้แหละรุ่นนี้แต่เป็นไม้ที่ไม่ค่อนข้างไม่สมบูรณ์ ก็จะมีโอกาสเกิดรากท้องได้ แต่ก็ยังมีไม้อีกเป็นพันต้นนะในลักษณะแบบนี้นะ ไม่ใช่เหลืองแบบนี้นะหมายถึงว่าไม้ที่ยังไม่ได้มาจากการเรื่องการถอนมาเปลี่ยนดินว่าจะมีไม้แบบนี้สวยไหมสวยไหมนะ ก็มีแน่นอนครับผมการแบ่งปัน 100% แบ่งปันขายแน่นอน แต่ว่าอย่างน้อยผมเอง ก็ในใจก็อยากมีไว้ที่บ้านหนึ่งคู่นะสองต้นประมาณนี้อย่างต้นนี้ก็แน่นอนไม่ขายแน่นอนเพราะต้นนี้เป็น มันรากทอง 100% แล้วไงแล้วก็ที่ไม่ขายเพราะว่า ชอบแล้วแหละนะชอบแล้ว แต่นอกนั้นก็ขายแต่ว่าจริงๆก็อยากมีสักสองต้นเท่านั้นก็พอ ก็ โอเคนะเข้าใจตรงกันแล้วก็มีทักมาอยู่นะมีคุณพี่ทักมาเรื่องรากทอง ก็ให้ผมดูให้ชัดเจนก่อนนะทุกอย่างก็ค่อยคุยกันถ้ายังไม่ชัดเจนถ้าเป็นไม้ที่ยังไม่รากทองชัดเจน ก็ ไม่กล้าขายนะ ไม่แพงหรอกนะราคาผมบอกว่าผมขอข้าวสารหนึ่งกระสอบถุงปุ๋ยเท่านั้นเองก็โอเคนั่นแหละก็ได้อยู่ต่อ1 เดือนไม่ได้คิดอะไรมากมายเอาราคาเท่านั้นเอง ผมก็ เอามาแลกข้าวแล้วแหละถ้าเป็นรากทองจริงนะผมขอข้าวสารหนึ่งกระสอบเท่านั้นเองถุงปุ๋ยหนึ่งก็ไม่แพงหรอกนะ900 กว่าบาทนั่นแหละ900 กว่าบาทเองก็ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ